Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
อรุณสวัสดิ์ชาว Clover Ever ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อปองอภิชิตคบคงสันติครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ มาพูดคุยกับพวกเราเช่นเดิมนะครับนะฮะผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าการสื่อสารณยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะการเขียนการพูดการอ่านอะไรก็ตามนะครับนะฮะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ มันดูเหมือนจะเป็นศิลปะนะแต่จริงๆมันก็เป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับพวกเราว่าไหมนะครับผมเองเนี่ยก็อยากจะให้ความสำคัญกับเรื่องการสื่อสารมากๆเลยนะครับเดิมเนี่ยผมเป็นพวกอยู่เบื้องหลังนะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าพูดกล้าคุย ยิ่งแบบบนเวทีหรือว่าในซูมอย่างเงี้ยผมแบบไม่มีทางที่จะแบบประกาศตัวออกมาพูดแน่นอนนะครับแต่ว่าด้วยการทำงานนะครับใน Legacy เนี่ยมันก็เลยทำให้เราได้พัฒนาตัวเองแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมชอบฟังคนที่เขาสื่อสารดีอ่ะ ไม่รู้ว่าพวกเราเป็นเหมือนกันไหม แล้วเราก็แบบแอบมีความฝันเล็กๆอะว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยเราต้องพูดให้เก่งเหมือนคนนี้ให้ได้เลยนะครับพวกเราเป็นไหมนะครับวันนี้ผมก็เลยมี3เคล็ดลับสื่อสารอย่างไรให้ได้ผลนะครับมาฝากพวกเราทุกๆคนเลยอันนี้มันเป็นเบสิกนะถ้าเราอยากแบบรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มเติมอยากจะเก่งขึ้นไปอีกนะเดี๋ยวอาจจะต้องอีก step หนึ่งแต่วันนี้มาฟังผมก่อนนะครับผมก็อ้างอิงคนที่เขาเก่งๆมานี่แหละนะครับก็มีท่านหนึ่งนะครับเป็นหม่อมราชวงศ์นะครับคาไมแกโลนะครับซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการสื่อสารเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนหรือการพูดนะครับเขาก็แบบเป็นที่หนึ่งเลยนะครับเขาเคยเป็นผู้สื่อข่าวของสำนักข่าว CNN มาแล้วด้วยนะครับเคยเขียนบทความลงในวารสารชั้นนำระดับโลกเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นผู้เขียนหนังสือขายดีระดับโลกนะครับเช่น The Presentation Secret of Steve Jobs นี่เล่มเนี้ยหลายคนได้อ่านเนาะผมก็ได้อ่านแล้วก็ Talk Like TED เป็นต้นนะครับ เขายังบอกด้วยนะครับว่าทักษะการเขียนเนี่ยก็คือพื้นฐานสำคัญของการพูดนั่นเอง เห็นไหมครับมันสำคัญเนาะนะครับเรามาดูเทคนิค3ข้อนะครับเทคนิค3ข้อ ของการสื่อสารให้เกิดผลที่ดีประกอบด้วย1ต้องใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไป2ต้องทำให้ง่ายไม่ซับซ้อน และ3ครับต้องทำให้คนจดจำได้โอ้ยผมว่า3ข้อเป็นอะไรที่จำง่ายมากนะครับ แล้วก็น่าสนใจสุดๆเลยนะครับเรามาดูกันข้อแรกก่อนนะครับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนั้นหม่อมราชวงศ์คามายเนี่ยบอกว่า passion เป็นเรื่องสำคัญมากต้องแสดงเข้าไปในทุกๆการนำเสนอเลยนะครับหมายถึง ถ้าตัวคนพูดไม่รู้สึกมีแรงบันดาลใจ นะครับลำพังผลักดันตัวเองไม่ได้ก็คงไม่สามารถพูดผลักดันคนอื่นได้เช่นกัน พวกเราว่าจริงไหมผมว่าจริงนะ เราสังเกตคนสำเร็จที่เขาได้พูดในซูมที่เขาไปพูดบนเวทีเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวมาใช่ไหมพวกเราว่าไหมเพราะเขาก็ต้องการพูดให้ดีที่สุด นะครับต้องการสื่อสารในสิ่งที่เขาเตรียมมาให้ผู้ฟังเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็คล้อยตามเขาได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพูดมาจาก passion ครับต้องพูดจากใจเลยนะครับเวลาที่ต้องไปคุยกับใครสักคน ผมก็จะไม่ถามเขานะครับว่าเขาจบอะไรตำแหน่งอะไรเพราะมันน่าเบื่อพวกเราว่าจริงไหม มันไม่ใช่สิ่งที่ควรรู้แล้วว่าตอนนี้แต่จะถามเขาว่าเขาชอบอะไร สนใจอะไรที่สุด คำถามแบบนี้จะทำให้คนเขาเปิดเผยตัวตนออกมาได้มากกว่าพวกเราว่าจริงไหมนะครับเรามาดูข้อที่2กันนะครับการสื่อสารต้องง่ายไม่ซับซ้อน นะครับต้องสื่อให้เป็นภาษาเดียวกันกับคนฟังและคนอ่านนะครับ คือผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับขอยกตัวอย่างเช่นการเขียนแคปชั่นบน Facebook นะครับนี่เอาสิ่งที่แบบใกล้ตัวเราเลยเนาะต้องข้อความไม่ยาวเกินไปอ่ะนะครับนะฮะแล้วก็เราต้องเรียบเรียงสมองเพื่อให้ได้คำที่สั้นกระชับเข้าใจง่ายนะครับเพื่อจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยเขาได้รับรู้ถึงสิ่งที่เราต้องการจะสื่อออกไปพวกเราว่าจริงไหม หลายคนถึงบอกว่าเขาใส่ใจในเรื่องแคปชั่นมากๆเลยนะครับใส่ใจพอๆกับรูปภาพที่จะโพสต์ลงไปด้วยเลยนะครับนะฮะคนที่ฉลาดเนี่ยเขาจะมองภาพใหญ่ก่อนที่จะมองรายละเอียดนะครับการเขียนแคปชั่นพาดหัวที่ลงรายละเอียดแทนที่จะเป็นภาพใหญ่จะทำให้คนสับสน จำไว้นะครับและอาจกลายเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนใจเลยนะครับและต้องไม่มองข้ามว่าต้องทำให้ดูเป็นเรื่องง่าย ซึ่ง เรานะครับลองดูนักธุรกิจ Legacy นะครับ นะฮะผมเองเนี่ยรู้จักท่านหนึ่งนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันแต่เป็นไอดอลของผมเลยเป็นผู้ชายด้วยนะครับ เวลาเขาสปอนเซอร์เนี่ย ในความรู้สึกของผมนะผมรู้สึกว่าเขาอะสปอนเซอร์แล้วแบบได้อะ ปิดสมัครปิด BO เลยนะครับคือเราก็งงว่าทำไมเขาถึงเก่งจังเลยเนาะนะครับเมื่อไปพูดคุยแล้วก็มีการสอบถามนะครับก็เลยทำให้รู้ว่าเขาก็แค่ทำข้อมูลให้ดูเข้าใจง่ายๆ เพราะเขาบอกว่าไม่มีใครอยากรู้เรื่องอะไรที่มันเยอะๆเราก็ควรถามตัวเองว่ามีเรื่องอะไรที่อยากให้คนอื่นรู้เป็นพิเศษก็ให้จับเรื่องนั้นมานำเสนอเป็นหลักเลยครับ นะครับเนี่ยแหละคือเทคนิคของคนสำเร็จนะครับ ก็หมายถึงอย่างนี้ครับจะไม่มีผลดีเลยหากพยายามที่จะบอกเล่าเรื่องราวเป็นร้อยเป็นพันเรื่อง ซึ่งมันเหมือนกับการยัดเยียดข้อมูลเนาะในความรู้สึกของผมเนาะนะครับเป็นไงครับ2ข้อพอเข้าใจเนาะเรามาดูข้อ3กันครับข้อ3นะครับการสื่อสารต้องทำให้คนจดจำได้ ถ้าจำไม่ได้ถือว่าไม่มีประโยชน์ครับจะทำให้ดีเนี่ยต้องตระหนักถึงกฎเหล็กที่ว่าด้วยเลข3ด้วยนะครับผมเชื่อในกฎของเลข3ครับคือ เรารู้สึกว่า อย่าทำอะไรเกิน3ข้อเลยนะครับประสบการณ์ผมนะผมว่าหลายๆวัฒนธรรมเนี่ยเขามองถึงเลข3เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับอย่างเช่นนะครับธงชาติของหลายๆประเทศ มีกี่สีครับ3สีใช่ไหมนะครับหรือนะครับชื่อของบริษัทนะครับมี3พยางค์3ตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองดูง่ายๆนะครับใกล้ตัวเราเลยนะครับเลกาซี่เป็นไงจำง่ายพูดคล่องปากนะครับเนี่ยมันทำให้ แบบเหมือนจดจำได้ง่ายนะครับไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปแล้วก็เป็นแบบประโยคสวยๆได้ด้วยนะครับเนี่ยซึ่งอันนี้แหละกฎเลข3เลยนะครับนะฮะมีเหตุผลว่าเลข3เนี่ยมีจำนวนไม่มากไม่น้อยคนจำได้การสื่อสารที่เยอะไปมักจะทำให้คนจดจำไม่ได้ครับและควรใช้รูปภาพมาประกอบในการพูดหรือเขียนเพราะจะสร้างพลังในการจำได้มากกว่า ให้มีการอ่านหรือการฟังเพียงอย่างเดียวเนาะก็คือว่าเวลาเขาเห็นภาพอะครับมันก็จะทำให้เขาจำได้ง่ายขึ้นเนาะ รูปภาพจะช่วยให้คนสามารถจับประเด็นและจดจำได้ดีขึ้น ถ้าฟังมาแล้วไม่มีรูปเลยนะครับผู้ฟังก็จะไม่มีข้อมูลกลับไปแค่ประมาณ 10% เอง แต่ถ้านะครับมีภาพด้วยจะทำให้เขาจำได้ถึง 65% เลยโหไม่รู้กี่เท่าเลยนะครับนะฮะเราลองดูนะครับทำไมโค้ชเราทำไมที่ปรึกษาเราเขาถึงบอกว่าเวลาสปอนเซอร์เนี่ยเอาแฟ้มไปนะเอา iPad ไปนะไปให้เนี่ย ผู้มุ่งหวังเนี่ยเขาเห็นรูปเขาเห็นภาพนะครับได้เขาจะได้เข้าใจมากขึ้นจำมากขึ้นแล้วก็เรียกว่า มี แบบเหมือนกับว่าเห็นภาพได้มากขึ้นเนอะนะครับ ก็นะครับปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีข้อมูลการศึกษานะครับวิจัยทางการแพทย์เกี่ยวกับการสื่อสารอย่างไรให้มีประสิทธิภาพที่จะทำให้ผู้ป่วยเข้าใจนะครับทว่าโลกปัจจุบันเนี่ยเป็นยุค knowledge economy แล้วดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้ครับความคิดของผู้คนทิศทางของเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้อะไรและมีข้อมูลมากน้อยเพียงใด นะครับเนี่ยครับ3ข้อนะครับเป็นเรื่องที่ ผมว่ามันง่ายมากนะครับเรามาทวนกันนะครับ3เทคนิคนะครับที่จะสื่อสารให้ดีนะครับประกอบด้วย1ต้องใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไป 2ต้องทำให้ง่ายไม่ซับซ้อน 3ต้องทำให้คนจดจำได้ เป็นไงครับ3ข้อเข้าใจง่ายเนอะนะครับผมก็ว่ามันจำง่ายดีนะมันเป็นกฎ3ข้อเนอะนะครับก็ลองนำไปปรับใช้กันนะครับผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีประโยชน์กับพวกเราแล้วก็ทีมงานเราอย่างแน่นอนเลยนะครับก็ถ้าเราได้เอาไปใช้กันดูนะครับก็มาเขียนเล่าให้ฟังนะครับว่าโอ้ยพี่ปองใช้แล้วมัน work อยู่แบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาแชร์นะครับข้อมูลดีๆให้กันนะครับถ้าพวกเราชอบกันนะครับนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับชาว Director ที่เราเนี่ยก็จะไปนำความรู้ดีๆเนี่ยมานำเสนอให้กับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมป้องอภิชิตสวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ